ถ้าพูดถึงคุณภาพชีวิตในประเทศจีนสังคมยังคงตั้งคำถามแล้วครับและดูเหมือนจีนอาจจะยังไม่ทำเรื่องนี้ให้กระจ่างสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าล่าสุดไปดูทางการจีนครับบอกว่าน้ำบาดาลจากแหล่งน้ำที่ใช้ในการเกษตรในโรงงานตามบ้านเรือนชนบทของจีน 80% นะครับไม่ปลอดภัยสำหรับการบริโภคเพราะว่ามีแต่มลภาวะครับกระทรวงทรัพยากรน้ำของจีนรายงานจากการวิเคราะห์ตัวอย่างน้ำบาดาลเดือนมกราคมไปเก็บมา 2,100 กว่าตัวอย่างพบว่ามีประมาณ 33% ที่อยู่ในระดับที่เหมาะกับการใช้ในอุตสาหกรรมและการเกษตรเท่านั้น ตัวอย่างน้ำ 47.3% บริโภคไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเอาไปผ่านกรรมวิธีใดๆแล้วก็ตามบริโภคไม่ได้น้ำในแหล่งน้ำที่กรุงปักกิ่งก็อยู่ในระดับที่ดีกว่าภาคอื่นๆในตะวันออกเฉียงเหนือคือเมืองใหญ่น้ำยังปลอดภัยกว่าแต่ชนบทเนี่ยแย่นะครับรายงานนี้ออกทางการของจีนก็ออกมายืนยันครับว่าน้ำประชาชนที่ยังใช้ก็ยังพอใช้ได้นะครับรวมถึงน้ำที่อยู่ลึกไปในใต้ดินทางการจีนก็ยังคงตอกย้ำถึงความมั่นใจตรงนี้แต่ก็ไม่แน่ใจว่าทั่วโลกจะเชื่อถือกันแค่ไหนนะครับชาวจีนส่วนใหญ่ในเมืองใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำหรือว่าแม่น้ำที่ผ่านกระบวนการกรองเพื่อความปลอดภัยในการบริโภคแล้วแต่คนในชนบทนะครับหลักๆเขาก็ต้องขุดน้ำบาดาลใช้และ 80% ไม่ปลอดภัยครับ